คลื่นพลังบวกมาแรงชีวิตสดใสมีแต่ปังมิสเตอร์มูพามาดูดวงราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน 2568 การเงินช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือโครงการใหม่ๆที่คุณลงมือทำอย่างจริงจังการใช้จ่ายระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับการงานครับงานเด่นงานชัดมีโอกาสได้เลื่อนขั้นรับผิดชอบงานสำคัญต้องใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ที่เต็มที่ความรักความสัมพันธ์อบอุ่นคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจจากกิจกรรมสังคมสุขภาพคนมีคู่คู่เดิมจะเติมเต็มความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสุขภาพช่วงนี้ดูแลระบบประสาทแล้วก็การนอนหลับให้ดีระวังเรื่องของความเครียดสะสมข้อควรระวังอย่าหลงเชื่อคำพูดที่เกินจริงหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเสียทรัพย์โดยไม่จำเป็นวิธีเสริมดวงของเดือนนี้ทำบุญด้วยการถวายดอกไม้ถวายสังฆทานเพื่อเสริมพลังบวกและความสงบในจิตใจศาสตร์ที่ใช้ในการทำนายครับคือโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ผสมกับพฤติกรรมศาสตร์เพื่อเป็นแผนที่ชีวิตเดือนมิถุนายน 2568 นี้ให้คุณเดินทางได้อย่างมั่นใจและมีทิศทางใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามมิสเตอร์มูมูแม่นมูมันมูด้วยกันในจักรวาล Mu Channel ครับ